คงจะไม่ยิงมาสินะ โอเคพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Animal Shelter นะนะซึ่งเกมนี้เนี่ยเราจะต้องทำความสะอาดบ้านของเราให้เป็นพื้นที่สำหรับเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้วก็ผมไปปรับเป็นระดับความยากสุดมาด้วยนะซึ่งก็น่าจะมีระบบหมาตายแมวตายหรือเปล่าไม่รู้ก็สำหรับใครที่รักหมารักแมวก็ขอโทษทีแต่พวกพี่มาเพื่อ destroy อย่างเดียวโอเคเปิดมาแล้วต้องทำความสะอาดเลยแม่งเร็วจังการทำความสะอาดเกมเนี่ยขออนุญาตทำความสะอาดก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันต้องทำ
อืม อืม
quest อะแล้วตรงนี้เป็นรถตู้อะอ๋อรถตู้จับหมาสมัยก่อนแม่กูหลอกด้วยว่าเนี่ยถ้าปล่อยไอ้ปิ๊กออกไปนะระวังมันจับหมามึงไปกินนะกูหลอกเลยแล้วจะจับหมากูไปกินทำไมอะ
<laughs> เอ้า
อ้าวซูมออกไปเลยซูมไม่ดู
อ๋อบ้านเสร็จแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยต่อเฮ้ยบ้านเมจิกเหมือนว่ามันค่อยๆต่อเองให้มันต่อเอง เฮ้ยไหนดูนี่หมาของเรา เฮ้ยขี้เรือน ไม่รักเลยใครเอาเอา เราต้องเอามันไปทำความสะอาดไม่ใช่เข้ากรงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขังเลย
แม่งหมาพันนี้
เฮ้ยเนี่ยมีชื่อด้วยชื่อ
เฮ้ยชื่อพี่โบ
จานูสอะไรสักอย่าง
ชื่อชื่อพี่โบมเบเกตเราต้องเอาไอ้หมาขี้เรือนนี่ไปไหนวะ
เราต้องเอาอาหารอะไรไปวางไว้ในที่ของมัน
อ่าในกรงเหรอ
ในกรงในกรงเอาเอาเอาใครมีจานหมาอะไรเนี่ยวางเอาไว้
อ่ะวางวาง
แล้วน้ำอ่ะจานน้ำอ่ะ
อ่านะจานน้ำอ่ะ
ไม่ให้มันว่าไม่ให้ให้มันกินอาหารอย่างเดียวพี่ไม่ต้องให้น้ำมัน
มันต้องให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกขวดกินเองเลย ไอ้เหี้ยนี่เลี้ยงหมาไม่เป็นเนี่ย มึงให้น้ำแมวมึงให้มันทั้งขวดเออ เดี๋ยวมันก็บิดโชว์หรอก
มึงขี้กูตีนะ
เฮ้ยเฮ้ยไปเก็บเมื่อกี้วิธีใส่น้ำไปเก็บ
กดคลิกซ้ายใส่มันเดี๋ยวผมแล้วก็ลูบตูดมัน
ก็คลิกซ้ายใส่มัน
มันขี้เลื้อนนะ
อ้าวโอ้ยลูบตูดลูบขี้เลือนเลย
ลูบตูด
แม่งสาก
มาบอก <laughs> มาบอกให้เราไปนอนกันก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับมา
ไอ้กูไม่นอนกูจะลูบไอ้ลูบลูกตาเฮ้ยแกแม่งทำได้ขนาดนี้เลยใครบังคับกูนอนวะ ไปเกตเราต้องการแมวขี้เลือนไปเกตเอาสีส้มนะไม่เอาสีอื่นเราต้องการหมาตัวใหม่เลยไปเกตเราต้องการหาเพื่อนให้มันด่วน พวกมึงเลี้ยงหมากันเป็นไหมเนี่ย
เฮ้ย <laughs>
<laughs>
ให้มันแก่กินเองเออมันนี่มันนี่มันจะดุนออกไปเที่ยวโลกกว้างกันดีกว่าวะเฮ้ยจะดุนขนสวยแล้วเออ
มันให้เราไอ้นี่ปะมันให้เราแบบเล่นบอลกับมันอะ
เออว่ะไปเอาลูกบอลมาดิเมื่อกี้ลูกบอลมันอยู่ในนี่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 เก็บไปจากนี่ได้เลยไปเลยพี่ดูนะ
เออดูอยู่
ไปเลย ไอ้ดูดิมันแมวลูกบอล เฮ้ยมันฉลาดอะ
มันฉลาดกว่าหมามึงอีกปะ
เออหมากูแม่งหมากูแม่งโง่ไอ้ไม่กะ
<laughs>
มึงเติมเปลี่ยนชื่อดิตั้งมันว่าพี่พีดิ
เย้
ไอ้กูเบื่อเนี่ยเล่นกับมันแล้ว ฆ่ามันนี่ไปเก็ต
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไอ้ kill him now ไปเก็ตซื้อยาเบื่อมาไปเก็ตใส่ลูกชิ้นนี่มัน <laughs> มีสันไลไหมเอาสันไลให้มันดิ
โอ้ยเย้
เราสามารถส่งมันให้เป็นให้ให้ให้รับเลี้ยงได้เลยเวอร์ชันนี้เลย
เอาไป ไปจัดไปเลยเอามันไปเราไม่เลี้ยงมันแล้วไปเกตมันโง่เกินไปเฮียดูมันดูมันโง่สุดๆเลยมันเข้าประตูยังไม่ได้ <laughs> มันบูนเป็นเลขแปด
เปิดแท็บเล็ตเปิดแคมเมราถ่ายรูปมัน
แล้วเอาเอามันไปโปรโมทใช่ไหม
เอามาไปโปรโมทเวอร์ชันขี้เลื้อนอย่างเงี้ย
เออถ่ายขี้เลือดมันไปเก็บถ่ายขี้เลือดมันไว้นะ
อืมโพสเลยโฆษณาสามสิบห้าดอลลาร์
โพสเลย เอ้ยยิง ad เลยกูยิงเอ้ยมาแล้วเนี่ยแคทเธอรีนอยากได้หมาขี้เลื้อนน่ะ
บุมซื้อบ้านหมามา
เฮ้ยบ้านหมา ไอ้เหี้ยตลกอ่ะ ไอ้พี่มึงดูน้องมึงโง่ดิ แม่งมันซื้อบ้านหมามา บ้านหมา มาแล้วล่ะใช่ไหมเขามาแล้วล่ะกูว่า เอานอนหลับสองรอบ เอาหลับสามรอบ
ไอ้มันยังหกโมงเย็นอยู่เลยทำไมหลับหลายรอบไปยังเย็นเนี่ย
เฮ้ ยอะไรวะ เอาเวลาหยุดเลย
พี่บุ๋มมากดพี่บุ๋มมากดนอนเลยพี่
อ้าว เอา
รอให้หัวห้องรอให้หัวห้องกดให้หัวห้องกด
โอ้ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเราจะไปลองเลี้ยงแมวกันดูนะเพราะว่าหมาเมื่อกี้มันบั๊กก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นได้แมวอะไรกูขอทำนายว่าได้สีส้มส่วนพี่บีมึงเอาสีอะไร
เออสีขาว
ถ้าเป็นสีส้มกูได้ร้อยหนึ่ง <laughs> เพราะหน้าหน้าปกมันเป็นแมวส้มแต่ถ้าเป็นสีขาวเดี๋ยวกูโอนได้ร้อยหนึ่งเลยหยิบโทรศัพท์เปิดแอปเลยพร้อมยังวะ
เย้ เย้มาครับกูเฉย
พวกมึงว่าสีอะไรยังไงก็ส้มแน่นอน
เสียงยังดังเลยอยู่ตั้งไกล
เข้ามาเลยแมวส้มพี่พีมึงเปิดบัญชีรอเลยนะ
เย้ย
<laughs> ถอยหลังเขา
เอาละเปิดมาดิแมวสีส้ม ไอ้สีส้มเลยสีส้มเลยสีส้มเลยไอ้ฟลูโก้
อ้าว
ไหนสลิป
เย้ย
หน้าตาแม่งฮาตัวไม่อย่างฮาหน้าเหมือนไอ้ส้มกูเลยคนน่าจะรับไปเลี้ยงง่ายนะแมวเลี้ยงง่ายกว่าหมา
อ๋อ
เอาฟูโก้ไปแล้ว
อ๋อออกไปแล้วออกไป
แม่งมองเลยตาเหลือกเลย
ผมซื้อเลเซอร์มา
เอาไว้ยิงมันเหรอไปเก็ตยิงให้ตัวขาดเลยจู่
ไหนมันอยู่ไหน
นี่มันอยู่ข้างนอกนั่นแหละ โอ้ยเล่นเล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 เซอร์เลย ไอ้แม่งระบบดีอะไม่เพดูดิ แม่งกูแย่ตามึงเลยเฮีย ตาบอดแน่มึง
พี่ลองกดดูรูปฟูโก้ในใน Animal Shelter ดูไม่เห็นดี
Animal Shelter เฮ้ยไอ้ฟูโก้แมวอ้วก ไอ้แมววีมนี่หว่าใครจะไปรับมันเนี่ยหน้าตาแบบนี้ แม่งอ้วกเลย
เออเอามันอ้วกใส่แล้ว
เดี๋ยวจะถ่ายรูปแป๊บเอามันไปขาย
มันไม่ขายแล้วไม่ใช่จะให้ฟรีไปเก็บไอตัวมันนี่เก็บจากถังขยะก็ได้ นี่กูถ่ายหน้าพี่พีเอาไปขายเลย เซฟเลยให้กูขายหน้ามึงเลย
เฮ้ยมีคนชื่อเจคอบจะมารับเลี้ยง
เฮ้ยเอาดิเอาเจคอบมาดินัดมันมาแล้วใช่ป่ะ
นัดแล้วแต่มันไม่มา
เอาไอ้ส้มมาอยู่ในห้องรอเลยกูว่าเดี๋ยวก็มาแล้วล่ะไปส้ม มึงจะโดนขายแล้วนะ ราคามึงแม่งสิ
เฮ้ยมาแล้วเจคอบมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเออ
เนี่ยมาแล้วเนี่ยหน้าหล่อมาแต่ไกลเลย
เฮ้ยเจคอบแม่งพนักงานแกร็บปะเนี่ย
สวัสดีเจคอบ
เป็นไงบ้างโอเคมัน
อยากเจอแมวแล้วบอกได้เลยนี่แมว
อ่ะเอาแมวไปอ่ะ
นี่เจคอบ
เอาเอาให้มันอ่ะ
อยากเลี้ยงหรือเปล่าบอกมันอยากเลี้ยง
เออมันอยาก
ดูแลให้ดีๆเลย
เออเอาเอาไปนะ
อันนี้เอาไป
เอ้ยไปแล้วอ่ะ ลาก่อนเจคอบ ลาก่อนฟูโก้
<laughs> ฟูโก้ไปแล้ว
ไม่ให้ไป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 ปิดประตูไม่ให้ไปไม่ให้ไป
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแมวกูไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันลากไปเลยอ่ะ
ปลดล็อกห้องใหม่
กูไม่รู้มันลากมันลากฟูโก้ไป ฟูโก้ไม่เห็นอยากจะไปเลยอ่ะ ลากไปเลยอ่ะ ฟูโก้
ไอ้บุม <laughs>
Five minutes later.
เฮ้ยโอ้น่าเกลียดมากเลยขี้เลือนเลยอ่ะ
เอ้ย อาบน้ำก่อนเลยไหม
ไป let's go drop เลย <laughs> เฮ้ยตายเลยเราว่าตายเลย
เราต้องใส่แชมพูอะไรให้มันไหนแชมพูนี่แชมพูอยู่ด้านซ้ายเห็นไหม
เฮ้ยนี่มันได้เราขัดได้หมุนเลยขัดเลยขัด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 เอาม็อบถูด้วย <laughs> เอาเอาพี่มาเข้าไปถูไป <laughs> จะใจเราเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเล่นไม่เป็นนี่
<laughs>
มึงเอาไปไหนไปแก เขาขัดกันอยู่ไอ้เหี้ยนี่มึงอยากโดนขัดเออ
<laughs> มันมีรูปหัวใจสลายเมื่อกี้
ใช่ <laughs> เราต้องมันหัวใจสลายเออ
<laughs> พี่ขัดตัวมันมันใจสลายเลยเมื่อกี้
<laughs> เฮ้ยลงไหลแสบกินเลือน มันแสบกินเลือนแน่นอนอ่ะ
<laughs> รับรับเลี้ยงได้แล้วตัวนี้
เฮ้ยให้มันหา new home ให้มันเลยอ่ะ
อ้าว
ใช่นะฮะ
งั้นก็ไปเลยดิ
เปิดเป็นตัวเต็มต้องมีระบบกำจัดกำจัดหมาระบบ
<laughs>
ระบบ
กำเออระบบกำจัดหมาแบบหมาจรจัดอ่ะ
ไปไปกินข้าวไปเจร่างกายเจพร้อมกับการรับเลี้ยง
กูขอถ่ายรูปมันไว้ก่อนให้มันเป็น นั่งดีๆนะ
ไปเจคอบอีกแล้วเหรอคนเดิมเลย
อืม เฮ้ยเหี้ยมันเอาแมวกูไปกินมะเนี่ย
เฮ้ยเรียกมันเรียกมันมาอีกรอบเลยดูที่หน้าเดิมว่า
เอ้ย มึงเอาไอ้ส้มกูไปกินมันเนี่ยไอ้เหี้ยมึงอีกแล้วเออ
เขาอาจจะรักแมวเฉยๆก็ได้นะ
ไม่มันเอาไปกินไอ้เหี้ยแม่งมึงเอาม็อบไปได้พีกูจะตีมันให้ตายเขียนความจริง กูเอาไปเลี้ยงมันเหลือเอาไปทำแมวเฮ้ยมันเดินมาแล้วคงจะอิ่มเลยสิท่าเราอะ
เฮ้ยไม่ใช่คนเดิมนั่นแก่มันแก่กว่าเดิมใครไม่รู้
แม่แกมันกินแมวมันเลยแก่กว่าเดิม
ใช่
หน้าตาพันนี้รักแมวขออนุญาตถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะคะนี่หน้าตาของฆาตกร ฆา <laughs> ตกรกินแมวมึงดูนะพวกมึงพวกมึงดูความที่มันแบบว่ามันมันทารุณสัตว์นะมึงดูมันดีๆนะเดี๋ยวพอให้มันปุ๊บอะมันจะดึงแมวไปเลยเว้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวจบแล้ว
เอาจบแล้วอ่ะยังยังไม่ทันได้มันดึงเลย
จบแล้ว demo มีแค่นี้
ไอ้เดโมกูนะ
มันไปแล้วไปพร้อมแมวแล้ว
มันมันมันดึง กูอยากดู มันดึงแมว
ไปพร้อม มันไปพร้อมแมว
ไอ้ไอ้เกมไม่จะดีไอ้มีแมวสฟิงค์ด้วยเอออนาคตอ่ะโอเควิเศษเบเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการวิเศษทีวีและเกม Animal Shelter ทู Demo ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็ไปลองโหลดมาเล่นกันได้นะตอนนี้มันยังฟรีอยู่เพราะมันเป็น demo แต่พอเล่นไปสักพักมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะก็ใครที่อยากจะเล่นตัวเต็มก็ลองไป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 กด whitelist ไว้เดี๋ยวตัวเต็มมาก็ลองไปซื้อมาเล่นกันดูนะจ๊ะก็สำหรับใครนะครับนะที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ตะกี้ด้วยจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย